สวัสดีครับอาจารย์โชติครับสวัสดีครับครับตอนนี้เรามาดูอยู่ในคลิปที่3เมื่อกี้เราเรื่องประวัติเรื่องการเรียนการสอนในโรงเรียนศรีธานี แล้วก็ อันนี้คลิปสุดท้ายเกี่ยวกับช่วงนี้ เป็นท่านเกษียณอายุราชการแล้วนะครับท่านอาจารย์ฐิตโชติมงคลเวสลีชื่อเดิมชื่ออะไรนะครับ ชื่อหลัก
ชื่อหลักครับ
นามสกุลอะไรนะ
แซ่เซียวครับ
แซ่เซียวเป็นเชื้อสายจากเมืองจีนโดยกำเนิดแม่เป็นคนไทย
แม่เป็นคนไทยแท้พ่อเป็นคนจีนแท้ครับ
พ่อ โพ้น มาจาก ประเทศจีน
ครับ
ก็ล่องเรือมาเหมือนในหนังอะเนาะ
<chuckles> ครับ
เรื่องจริงเลยเนาะ เขาเอาจากเรื่องจริงมาใช้อ่ะเราก็ไปคุยจุดนั้นกันมาคุยจุดว่าอาจารย์โชติตอนนี้อายุเท่าไรเกษียณวันที่เท่าไรทำมาหากินอะไรครองตนยังไงปฏิบัติตัวดูแลสุขภาพยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
<chuckles>
เกษียณวันไหน
เกษียณเมื่อวันที่30กันยายน2561นะครับ
61นะครับ
ครับก็เกษียณมาได้3ปี
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่3 มิถุนายน 2564ครับ
3 มิถุนายน
ก็เกษียณมา3ปีประมาณ 3 ปีเศษครับ
3 พิเศษ 3พิเศษโอเค แล้วก็
ครับ ก็ อันหนึ่งก็คือที่คนเกษียณมักจะมีปัญหาก็คือจะทำใจไม่ได้ครับ
จำใจไม่ได้
เพราะว่าเคยไปทำงานทุกวัน
โอเค
แล้วพอตื่นมาตอนเช้าก็ไม่รู้จะไปไหนอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือต้องพยายามทำใจให้ได้ว่าเออตอนนี้เขาให้เราพักผ่อนแล้วก็ต้องพักผ่อนครับ <chuckles>
<laughs>
คือทำใจนะครับ ประเด็นอยู่ที่ต้องทำใจให้ได้ว่าเออตอนนี้เรา หน้าที่ของเราคือพักผ่อนเขาให้พักผ่อนแล้วก็พักผ่อน
แล้ว
ก็ปล่อยวางอะไรที่เคย รับแบกไว้ก็ปล่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานที่โรงเรียนหรือเคยมีภาระหน้าที่อะไรที่หนักหนาสาหัสเราก็ปล่อยทำใจให้สบายนะครับ ก็ ชีวิตประจำวันก็ตื่นมาตอนเช้าก็รดน้ำต้นไม้
อืม
ครับ ปั่นผ้า ตากผ้าครับ แล้วก็อาบน้ำกินข้าวก็แค่นี้ครับตอนเย็นก็เก็บผ้า
ออกกำลังกาย
ก็ ถ้ารดน้ำต้นไม้นี่ก็หอบแล้วครับครับ
อ๋อได้ออกกำลังกายโอเค
ครับ แล้วก็ งานบ้านก็ทำบ้างเท่าที่สามารถทำได้นะฮะอย่าหักโหมครับเท่าที่กำลังเรามีนะครับก็ ถูบ้านล้างห้องน้ำอะไรเนี่ยเป็นงานคือเราก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ อะไรทำไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ
อืม
ก็ เนี่ยครับหลัก
<chuckles>
อ่า อาหารการกินก็ พยายามกินอาหารให้หลากหลาย กินอาหารให้ย่อยง่ายครับก็เท่านี้ก็ น่าจะก็จะทำให้ สุขภาพแข็งแรงตามอัตภาพครับ
มีโรคภัยไข้เจ็บไปหาหมอประจำบ้างไหม
ไม่มีโรคประจำตัวเลยครับ
จริงอ่ะ
ครับก็ตรวจสุขภาพประจำปีบ้างนะ
อื
แต่ช่วงหลังมานี้ก็มันติดภาวะโควิดก็ไม่ได้ไปตรวจนะเพราะว่าคือโรงพยาบาลก็เป็นที่รวมของเชื้อโรคก็ไม่ค่อยอยากไปช่วงนี้ครับ
ม อืม <laughs>
ครับก็
คิดดีคิดบวกครับถูกต้อง
ปกติที่ไปตรวจสุขภาพก็ยังไม่มีส่วนไหนผิดปกติครับความดันก็ยังอยู่ในเกณฑ์
อ่า อ่า
ไขมันก็ยังไม่มีนะครับ
อ่า
น้ำตาลก็ยังไม่สูงครับครับ
ก็ถือว่าร่างกายยังสมบูรณ์แข็งแรง
ครับร่างกายก็ยังสมบูรณ์แต่ว่าก็อาจจะมีบ้าง
อืม
ปวดเมื่อยอันนั้นเป็นเรื่องปกติครับ
อ่าไป ว่างๆได้ไปในชุมชนไปเข้าวัดเข้าวาไปสนทนากับ
เส่วนใหญ่วัดไม่ค่อยได้ไปเพราะพี่สาวจะเป็นคนไปวัดครับ
สังคม อ๋อพี่สาวด้วย
ครับก็
ได้มีปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านชาวช่อง
ก็ ก็จะไปเดินไปคุยกันกับในหมู่บ้านบ้าง
บ้านเราอยู่บ้านส้มนะครับบ้านส้มตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงโคราช
ครับ ข้างในหมู่บ้านก็ได้เดินไปคุยบ้างก็ไป เข้าไป ในตัวเมืองบ้างไปซื้อของไป
อืม
กินอาหารอะไรเงี้ยนานๆก็ไปต่างจังหวัดบ้าง สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
โอเค โอเคตอนนี้ก็ มา
ก็คือ อยากจะทำอะไรก็ทำแต่ว่า
<laughs>
เท่าที่เราจะสามารถทำได้
อืม
ครับ
เคยนอนไม่หลับบ้างไหม
อ๋ออันนั้นเป็นเรื่องปกติของคนอายุมากครับคือมันไม่ใช่นอนไม่หลับก็คือ
จริงอ่ะ อ๋อเหรอ
นอนหลับแล้วเนี่ยถ้าตื่นปั๊บแล้วจะนอนไม่หลับอีก
อ๋อเหรอ
ครับ
เราพอสายๆบ่ายๆปวดหัว
ไม่ครับไม่มีปวด
ไม่ปวดอืม
แต่คือกลางวันก็ถ้าไม่ใช่ว่าอดนอนจริงๆ จะนอนไม่ได้กลางวันก็คือกลางคืนสมมติว่าเรานอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอะ
อืม อืม
6 ทุ่มตื่นเงี้ย ตั้งแต่6 ทุ่มไปจนสว่างเนี่ยจะไม่หลับเลย
อืมอืม โอเค
แต่ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะ
อืม
อันนี้คือลักษณะของคนแก่ครับ
เรื่องธรรมชาติ ผมยังไม่แก่ครับไม่รู้
คือจะไม่นอนแบบร่ำรี้ร่ำไรอ่ะสองรอบสามรอบเงี้ยไม่ครับ
<laughs> วัน
ส่วนใหญ่ก็จะนอน
เป็นช่วงเกิดวันที่เท่าไหร่
15 สิงหา
15 สิงหา6
01
25 2501ตอนนี้ปัจจุบันนี้เท่าไหร่
ก็63
3 ปีเศษๆเนาะ ก็ชีวิตก็ เห็นคนบางคนก็อยู่70 80 90ก็สุขภาพยังแข็งแรงเนาะ
ครับ
อยากถึงสัก100 ปีไหม
ไม่ได้คาดหวังว่าจะ <chuckles> ไม่คาดหวังว่าจะอยู่กี่ปีก็คือตามสภาพร่างกาย
ไม่ได้คาดหวัง เนาะ
ครับ
จะไปตอนไหนก็ช่างมันอย่าไปซีเรียสเนาะคือทำใจให้เบิกบานสดชื่นก็พอถูกไหมโอเคครับวันนี้ก็มาอยู่ท่าน
ครับ
อาจจะถามให้เลยเผื่อมีคนเอาว่างๆเนี่ยโชติไปช่วยสอน หนังสือสอนพิเศษให้นักเรียนหน่อยนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้บวกเลขไม่เป็น
คือถ้าสอนชั่วครั้งชั่วคราวก็
ได้
อาจจะได้แต่ประจำจะไม่เอาครับ
ไปมันล้าเนาะอาจจะเหนื่อยเกินไป
ครับ เพราะว่าคือเราคงไปสอนลักษณะประจำไม่ได้แล้วครับ
อืม
ก็คงได้แค่เป็นครั้งคราว
ครั้งคราว อืม
ครับ
ถามเรื่องความจำนิดนึง เคย จำเหตุการณ์ในอดีต ไม่ได้บ้างไหมเคยจำดีๆแล้วเอ๊ะมันหายไปแวบอะไรเงี้ย
อ๋อมันจะหายไปบ้างแต่ถามว่าหายตลอดไหมไม่ตลอดครับ
อ๋อมันจะกลับมาอีกที
เดี๋ยวมันก็จะกลับมาแล้วอย่างหนึ่งเรื่องที่เราชอบ จะไม่ค่อยลืม
อ๋อ
เรื่องที่เราสนใจน่ะจะไม่ลืมเว้นแต่เรื่องที่เราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มันก็จะลืม
เช่น อืมอืมเช่นทำบุญขึ้นบ้านใหม่เออช่วงนู้นเออจำดีมีใครมาบ้างนี่จำดีใช่ไหม
อ่า
จำดีดีมาก
อย่างเนื้อหาคณิตศาสตร์เนี่ยจำได้ไม่ลืมแต่ถ้าอย่างอื่นจะลืมฮะ
<laughs> พอสอนทุกวัน <laughs> พอสอนแต่ก่อนทุกวันโอเคครับวันนี้ก็
อย่างทุกวันนี้ก็ยังทบทวนอยู่เพราะว่า
จริงเหรอ
คือบังเอิญว่ามันเป็นสิ่งที่ชอบไง
อ๋อ
ก็ชอบอ่านชอบดู
มานั่งอ่าน
อ่ะ
เหรอ
หนังสือ
อืม
ที่ใช้สอนหนังสือคู่มืออะไรก็ยังเก็บ
อืม
ไว้เต็ม
อื
ก็อ่าน
ม ก็เป็นคนแบบ
คืออะไรที่ชอบอะ
ใส่ใจเรียนรู้เนาะ
อะไรที่ชอบก็จะชอบดูชอบอ่าน
โอเคครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมหลังชีวิตหลังเกษียณ
งานอดิเรกก็คือแต่ก็คือเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เก็บแล้วเมื่อก่อนจะเป็นชอบสะสมสแตมป์ครับ
<laughs> อ๋อ
ปัจจุบันนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่สแตมป์เยอะครับ
อืม
มีเป็นสิบสิบเล่ม
อ๋อเป็นความสุขทางใจ
ครับก็ว่างๆก็มาเปิดดูมั่งว่าอัน
อืมสมัยแต่ก่อนม
ไอ ชุดนี้รุ่นนี้รุ่นนี้พศอะไรอย่างเงี้ยก็มีคู่มือมีอะไรอย่างเงี้ย
ี อืม
ครับ
อืมคนชอบชอบไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> ทำกับข้าวกินเองบ้างไหม
อ๋อไม่ทำเลยครับพี่สาวจะเป็นคนทำครับ
เคยคิดเคยทำอาหารอะไรอร่อยไหม
ไม่เคยทำเลยครับ
เอาทอดไข่ทอดไก่ผัดอะไรไม่เป็นนี่ผัดผักอะ
ไม่ ก็ไม่เคยทำเลยครับเพราะอาหารไม่เคยทำ
จริงๆอ่ะ เหรอ
ครับ
อ๋อไม่มีทักษะทางนี้
อย่างสมัยก่อนเคยหุงข้าวบ้างเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้หุงแล้วครับ
อ๋อพอมีคนทำให้อ๋อตั้งแต่
ครับ
ทำงานตั้งแต่เปิดไปแต่เช้าเนาะเย็นก็กลับมาถึงบ้านก็มืดค่ำโอเคอ่ะครับวันนี้ก็ได้ เนื้อหาสาระ <laughs> ท่านอาจารย์ฐิตโชติมงคลเวชสิริ เกษียณอายุราชการเคยท่านสอนที่โรงเรียนโนนสูงสนีมา39 ปีกับอีกกี่เดือนไม่รู้
4 เดือน <chuckles>
4 เดือนจำได้ดี ซึ่งสอนโรงเรียนมิตรภาพ